เราแล้วเรามีครูอสิทธิ์มีครูเหมือนงูมีพิษสิทธ์หลายครูเหมือนงูหลายพิษหลวงพ่อเจ้าคุณวัดไรคิงบอกผมมีแต่หัวงูกระสือ กระซิบอะไรมาแต่หลายอย่างต้องเหนือตลอดมะยังพันเตวิสุงวิสุงราคณาทายาติสระเนนะสหะ ปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงราคณทธาญาติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตานติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงราคณทธาญาติสระเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสระนางคัจฉามิธรรมังสระนางคัจฉามิสังฆังสระนางคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสระนางคัจฉามิทุติยัมปิธรรมังสระนางคัจฉามิทุติยัมปิ สังขังสะระนางคจชามิตติยัมปิพุทังสะระนางคาชามตติยัมปิสังขังสะระนางคาชามีปานาติปาตาเวระกมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิอตินาทาดาเวระมะนีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุเมชาจาราเวระมะนี สิกขาปะทังสมาทิยามิมุสาวาทาเวรมะนีสิกขาปะทังสมาทิยามิสุราเมระยะมัชปะมาทาทานาเวระมะนี สิกขาปะทังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาป,ะทา,ะ,ขะ,ขปะทานิสิลเลนะสุขติยันติสิเลนะโอขสัมปทาสิเลนะนิพุติยันติ ตัสสมาสีลังบิสุทธเยนิมนต์อาราธนาธรรมพร้อมกันนะครับพระมาจรจโรงการทิปปติสามปติกาดอัญชลีอันทิวะลังไย,ยาจะธาสันติธาสต,ตาบราชากาชาติการ เตเตตุธรรมังอนุกรรมปิมังปะชังนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมขุทัสสังอปะปมาโทอะมะตังปะทานติไม่เผยกัมเพย oh, <yeah. S 1> นะบัดนี้อาตมะภาพ จกรับประทานแสดงพระธรรมเทศนาในอัปปมาธากถา,าว่าด้วยความไม่ประมาทเป็นทางไม่ตายเพื่อเป็นเครื่องประครับประคองฉลองศรัทธาประดับปัญญาบารมี เพิ่มกุศลบุญยราศีแก่ท่านพุทธศาสตร์สนิกชนทั้งหลายผู้พร้อมใจกันมาทำบุญรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนาเนื่องในวันธรรมะสวนะณสถานที่แห่งนี้ ตามสมควรแก่เวลาสืบต่อไปยอดโยมทั้งหลายวันนี้ตรงกับวันพระฤหัสบดีที่20เมษาคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่ ตรงกับวันโกนแรมเจ็ดข้าเดือนสก็เป็นประจำก่อนวันพระพวกเราก็จะได้มาพร้อมใจกันณนะสถานที่แห่งนี้เพื่อร่วมกันปฏิบัติธรรมโดยมีกิจกรรม ทำวัดสวดมนต์ก่อนที่จะทำวัดสวดมนต์ญาติโยมทั้งหลายก็จะได้พร้อมใจกันบูชาพระตนตรยัยอาราธนาศีลอาราธนาธรรมหลังจากที่พวกเราทั้งหลายนั้นได้ทำการสาธยายสวดมนต์เย็นเสร็จแล้วเราก็จะได้รับฟัง พระเทศนาเป็นลำดับสืบต่อไปสำหรับวันนี้ญาติโยมทั้งหลายก็จะได้รับฟังธรรม,มเทศนาตามปกติที่เราเคยปฏิบัติสืบต่อกันมาวันนี้ก็จะได้นำพุทธภาษิต ที่มีชื่อว่าอัปปมาโทอะมะตังปะทางซึ่งแปลเป็นความหมายได้ว่าความไม่ประมาทเป็นทางไม่ตายญาติโยมทั้งหลายที่พากันนั่งอยู่นี้รู้จักบ้างไหมคำว่าตาย ตายคำเดียวเนี่ยมีใครเคยตายบ้างแล้วก็มีใครอยากตายบ้างไหมลองถามใจตัวเองดูความตายนะโยมมันไม่เข้าใครออกใครนอนอยู่ก็ตายเดินนั่งเยืนดอนทุกอริยบทสามารถที่จะตายได้ทางนั้น แม้แต่เราทำกิจวัตรประจำวันของเราตื่นเช้าขึ้นมานลุกจากที่นอนยังไม่ได้เดินเลยก็สะดุดล้มลงตายก็มีถึงเวลาจะทำกิจวัตรเข้าห้องน้ำทำภารกิจส่วนตัวญาติโย,ยมทั้งหลายนั้นอาจจะเลื่อนล้มหัวขะนมามลงที่อ่างน้ำก็ได้ อันนี้ก็คือความตายแม้กระทั่งเวลารับประทานอาหารกลืนอาหารลงไปอาจจะทําให้เราตายก็ได้หรือแม้แต่ว่าเราทานอาหารสําเร็จแล้วอย่างอร่อยอร่อยอาหารชั้นดีเสร็จแล้วมันติดฟันเอาไม้จิ้มฟันมาจิ้มฟันแล้วมันอาจจะทําให้เกิดอุบัติเหตุไม้จิ้มฟัน ปักเหงือกตายไปก็มีเพราะนั้ความตายไม่เข้าใครออกใครไม่เลือกว่าเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ไม่เลือกวัยไม่เลือกเพศไม่เลือกสถานที่ตายเพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายรู้หรือ,อยังว่าความตายนี้นะเราสามารถที่จะเลือกตายได้ไหม เลือกเกิดก็ยังไม่ได้ความตายก็เหมือนกันเราก็ไม่สามารถที่จะเลือกความตายได้มีใครบ้างไหมที่สามารถที่จะเลือกความตายของตัวเองได้กำหนดความตายของตัวเองได้บางคนอาจจะคิดว่าเรายังอายุน้อยยังหนุ่มยังสาวอยู่ เราไม่ตายหรอกมีแต่คนแก่เท่านั้นที่ตายถ้าคิดอย่างนี้แล้วก็ถือว่าญาติโยมทั้งหลายนั้นมีความประมาทเกิดขึ้นแล้วคือประมาทในความตายญาติโยมทั้งหลายนอกจากนี้แล้วเราก็ไม่ควรที่จะประมาทในการใช้ชีวิตแม้แต่สุขภาพของเรา เราก็อย่าไปไว้วางใจให้เราหมั่นตรวจสอบระลึกอยู่เสมอตรวจดูทุกส่วนของร่างกายของเราอาการทั้งสามสิบของเรานี้มันยังปกติดีไหมถ้ามันไม่ปกติดีก็ให้เราไปโรงพยาบาลไปพบแพทย์พบหมอให้ทำการตรวจสุขภาพของเรา นะบางทีเราป่วยเป็นโรคที่ร้ายแรงเป็นโรคมะเร็งอย่างนี้หมอตรวจดูอาการแล้วแจ้งว่าเหลือเวลาอีกไม่ถึงสามเดือนก็จะตายร้องห่มร้องไห้โศกเศร้าเสียใจออกจากโรงพยาบาลไปยังไม่ผ่านหนะ้าโรงพยาบาลเลยโยมรถก็มาชนตายแล้วอันนี้ ไม่ได้ตายด้วยโรคมะเร็งหรือโรคร้ายแรงแต่ว่ายอมนั้นตายเพราะเกิดอุบัติเหตุอันนี้เขาเรียกว่าเราไม่สามารถที่จะเลือกความตายได้บางคนอาจจะคิดว่าเราจะตายอย่างดีตายอยู่บนที่นอนตายอยู่บนกองเงินกองทองบางคนอาจจะคิดว่าเราจะตาย อยู่ในที่ที่ดีๆมันไม่เป็นอย่างนั้นนะโยมเราไม่มีใครที่จะกําหนดได้ว่าเราจะตายที่ไหนจะตายบนเครื่องบินหรือจะตายบนบกในน้ําหรือจะถูกยิงตายตายบนถนนถูกรถถูกต้นไม้ทับตายอย่างนี้เราไม่สามารถเลือกได้นะเพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายก็ขอให้มันรลึออยู่เสมอนะ เราอย่าถ้าเราไม่หมันนึกพิจารณาถึงความตายแล้วมันจะทําให้เราเกิดประมาทในการใช้ชีวิตสักวันหนึ่งความตายนะั้นมันอาจจะวนเวียนมาหาเราก็ได้อาจจะเป็นคิวของเราก็ได้แม้แต่ในครอบครัวของเราลองดูซิว่าในครอบครัวของเรานั้นพ่อแม่ของเรามีลูกกี่คนเราเป็นคนที่เท่าไหร่ตายไปแล้วกี่คนพี่เราตายไปกี่คนน้องเราตายไปกี่คนแล้ว ในอนาคตมันอาจจะวนเวียนมาถึงคิวของเราก็ได้เพราะฉะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้สิ่งที่จะเตือนจิตเตือนใจของเราไม่ให้เราเป็นผู้ประมาทในชีวิตนั้นก็คือให้เรานั้นมันพิจารณามรณสติคือพิจารณาถึงความตายนะอย่างที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสกับพระอานนท์ว่าท่านอานนทนในวันหนึ่งนะ่ะท่านเคยระลึกถึงความตายวันละกี่ครั้งพระอานนท์ได้ตอบว่าข้าพระพุทธเจ้าได้ระลึกถึงความตายวันละเจ็ดหน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่ายังไม่พอหรอกท่านอานุนยังน้อยไปยังอีกไกลให้ท่านมันพิจารณาถึงความตายนั้นทุกทุกลมหายใจอันนี้เป็นมารดกชิ้นสุดท้ายที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้สแสดงไว้แก่พุทธสาวกสแสดงไว้ให้กับพุทธบริษัทสี่ของเราได้เพื่อจะใช้เป็นเครื่องเตือนจิตเตือนใจของเราเองนะว่าไม่ให้เราประมาทเพราะความประมาทนั้นมันจะทำให้เราไปสู่ความตายเป็นความเสื่อมการที่เราไม่จะไม่ประมาทนั้นก็จะต้องมีสติ นะเป็นตัวควบคุมสัมปชัญญะเป็นตัวควบคู่ด้วยระลึกได้แล้วก็รู้ตัวไดนะ้มีสติแล้วก็รู้ตัวอยู่ทุกเมื่ออย่าเป็นคนประมาทถ,นะถ้าประมาทแล้วมันจะนำสู่ความหายนะได้นะถ้าเราไม่ประมาทนะทางจะไปของเราทางตายของเราเราก็คือตายไปในทางที่ดีไปสู่ความสุขไปสู่ สู่ข้อติไปสู่นิพพานได้อย่างตัวอย่างในชีวิตประจำวันของเรานี้ที่จะเป็นเครื่องเตือนใจไม่ให้เราประมาทอย่างเช่นเราขับขี่หรือว่าเราใช้ยานพาหนะไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถจักรยานยนต์ก็ตามเราจะต้องขับขี่ด้วยความระมัดระวังไม่ใช้ความเร็วเกินอัตรานาะ เพราะว่ามันจะเกิดความหายนณอันตรายขึ้นแก่ชีวิตร่างกายของเราได้การใช้อุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ในบ้านของเรานในบ้านของเรามีเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็มันตรวจสอบตรวจสอบอยู่เสมอเพื่อป้องกันอันตรายและ ที่จะพูดให้ญาติโยมได้ฟังอีกสักเดชก็คือเราจะนำหลักธรรมหรือว่าคุณงามความดีอะไรที่จะนำมาใช้ในการป้องกันความประมาทของเราสิ่งที่จะเราจะนำมานั้นก็คือเราลำเลึกถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าในเรื่องของอหลักไตรสิกขาหลักไตรลักอริยสตสีหรือแม้แต่มรรคมีองค์8นะหรือเจริญบารนัสติ เพราะคำสอนเหล่านี้เป็นการสอนอให้เราทำความดีเว้นความชจ่วทรกิจให้บริสุทธิ์นะวันนี้ก็คงจะได้ฝากเป็นข้อคิดให้โยมได้นำกลับไปคิดนะ,ะเมื่อไรเรามีสติความไม่ประมาทนะโยมความไม่จะ,ะคนไม่ที่ไม่ไป้ประมาทนั้น แม้อยู่ในที่มืดก็จะพบแสงสว่างความไม่ประมาทแม้อยู่ในที่มืดก็จะพบแสงสว่างเทศนาปริโยสาเนในที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้อาตมภาพขอสมมุิยุติลง อาตามาภาพขออำนวยอวยพรให้โยมทั้งหลายจงมีแต่ความสุขจเจริญด้วยจกักรพริทพรชัยทั้งสี่ประการอายุวันนะสุขะพละจงด้วยการจงทุกคนทุกท่านเอวังก็มีด้วยประการรชนะนี้ ญาติโยมทั้งหลายตั้งจิตจั้งใจให้มั่นเพื่อจะได้รับศีลรับพรวันนี้ก็ขออนุโมทนาญาติโยมทั้งหลายผู้ที่มาเป็นเนื้อนาบุญให้กับวัดกับวาให้กับตัวเองนะก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกคนทุกท่านที่ได้มาเข้าวัดเข้าวามาทําหน้าที่ของพุทธบริษัทมาทําหน้าที่ของชาวพุทธเพื่อที่เรา อาจจะได้น้อมนำนิำนำมนต <ยะ S 2> <3 S 1> ์ยะถานิมนต์ยะถาครับยะถาวาริวาหาปุระปุเรนติสาขรังเอวะเมวะอิตโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปัติตังตุมหังคิป,ปะเมวะสมิชโตุ สัเพเพปุเรนตุสังกะปางจันโทปนะระโสยถา,ามะนิโชติระโสยถา,าสัพพิตโยวิวัชันตุสัพพโรโควินัส,สตุมาเตภวัตวันตราโยงสุขีทีขายุโกภวะ อะพิวาธานาสีิิษะนิจจังวุธาปจายิโนุจตารโรธรรมวัฒันติอายุวันโดสุขังระลังนิมนต์ลงครับ หลวงพี่รูปนี้ใส่แว่นด้วยหลวงพี่มองจอข้างหลังเห็นไหมเห็นนะเขาไม่ได้มาใช้หนางกลางแปลงใช่ไหมเขามาให้ดูเวลาบางทีเมื่อกี้ลุ้นกันหน่าดูเลยถือว่าแกใช้คุ้มค่าทุกนาทีเลยนะอืมลุ้นกันว่านิมนต์ขึ้นเลยมันฟุกมากกว่าท่านไม่ได้กำหนดเวลาให้มันเป๊ะหรอกฟุกพอดี หน่อยท่านเป็นชาวนาราธิวาสได้หรือเปล่าหรือว่าจากอีสานล,ลงไปฮะกระผมเป็นคนอุบลโ,โดยกำเนิดครับอำเภอวรินชำราบแล้วก็มาอยู่นาราธิวาสตั้งแต่ปีหกสามครับโอ้ครับครับนั่นสิฟังทิ้งเสียง